Amarin Tiwi.
สนับสนุนโดยซันซิลสูตรใหม่ ผมจัดทรงง่าย ปล่อยผมสวยไม่ต้องมัด เติมสิบแร่ธาตุจากธรรมชาติ ดื่มน้ำแร่มิเนเร่
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บอยู่กับเราสองคนในรายการ Z Story Z
แป๊ด วันเสาร์แบบนี้มาเติม
Holiday
energy ดีๆ กับเรื่องราวเลิศๆพวกเราสองคนดีกว่าค่ะ
ใช่แล้วนะครับวันหยุดสุดสัปดาห์อีกเช่นเคยนะ ซึ่งมีเรื่องมาเมาอีกมากมาย โดยเฉพาะเรื่องราวของ
ศิลปินค่ะ ที่เชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆ รายการ Z Story Z Holiday ของเราเนี่ยคิดถึงเขามากๆ แล้ววันนี้เขากลับมาเพื่อมาอัปเดตชีวิตพร้อมกับเพลงใหม่ของเขาด้วย
ครับ
เขาจะมามอบโชว์พิเศษให้กับพวกเราหนึ่งซิงเกิลแต่ว่าจะเป็นเพลงอะไรไปฟังพร้อมกันเลย Daddy Pat พี่ แพท Power Pat ค่ะ
ทุกคำที่เคยเอ่ยเป็นล้านคำ ดูก็ยังไม่เพียงพอที่จะตอบแทนกับสิ่งที่เธอได้ทำที่ทำเพื่อฉัน ทุ่มเทให้รักไม่เคยจะทิ้งกัน แม้ในวันที่แสนท้อโชคดีกว่าใคร ที่มีเธออยู่ตรงนี้ อยากขอบคุณที่รักกันมาจนถึงวันนี้ แม้ฉันเองเคยทำตัวไม่ค่อยดี แต่เธอคนนี้ก็พร้อมยอมเข้าใจ โว้โว้โอ้โว้โว้โอ้โอ้จะอยู่ด้วยกันอย่างนี้อีกกี่ปีก็จะไม่ทิ้งไปโว้โว้โอ้โว้โว้โอ้โอ้จะมีแค่เธอกับฉันไม่แบ่งปันความรักนี้ให้ใครโว้โว้โอ้โว้โว้โว้โอ้จะจับกุมมือเธอไว้ไม่ปล่อยไปไม่ยอมให้ใครรอแค่เพียงมีเธออยู่ด้วยกันตลอดไปก็สุขใจ ฉันสุขใจ จะรักกันไปอยู่อย่างนี้ไม่มีเบื่อ และจะยังรักกันไปอย่างนี้ไม่มีเบื่อ
เย้ สวัสดีค่ะพี่แพทค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครั
ะ
ะ
บ ขออนุญาตวาง
มาของชื่อวางได้เลย
อุ๊ยดีใจ
ตาก่อน
คร
มากเลยเมื่อกี้เข้า
นะฮะ
ับ
มาเว้นระยะไม่งั้นก็โดนฟาดด้ามไปแล้ว
โอ้จะไปทำทำไม
ถูกต้อง
ทีหนึ่ง
ล่ะ
นะครับอ่ะเพลงที่จบไปเมื่อกี้ชื่อเพลงว่าอะไรครับพี่แพทครับ
อ่า
ชื่อเพลงว่ารักไม่เบื่อครับผม
รักไม่
รักไม่
อ่
เบื
เบื่อ
า
่อ
คือฟังก็รู้ว่าจริงๆเพลงนี้เนี่ยแต่งให้แฟนๆด้วยไหมพี่แพทคะ
ใช่ครับผมอย่างที่หลายคนทราบนะฮะว่าปีนี้วง Power Pat ครบรอบ ยี่สิบสอง ปีแล้วยาวนาน
ครับ
อืม
มาก
อืม
นะครับผมทางทางผมเองเนี่ยก็จัด
อืม ค่ะ
meeting คอนเสิร์ตเมื่อกลางปีที่ผ่านมา
โอ
ครับ
ก็เลยแต่งเพลงนี้นะครับขึ้นมาเป็นพิเศษเฉพาะงาน
้
meeting คอนเสิร์ตเลย
อืม
อ๋อ
เพื่อมอบให้กับแฟนๆที่ดูแลแล้วก็ support เราตลอด ยี่สิบสองปีที่ผ่าน
มาตลอ
อ๋อเขามอบความรัก
มา
ด
ให้เราพอเขาได้ฟังแล้วเขาพูดกับ
ใช่
เออกระแสเป็นยังไงบ้าง
ยังไงบ้าง
เขาแบบ
พี่
แฟนๆ
เขาอิ่มเอิบใจมาก
ครับ
อืม
ทั้งแฟนเก่าแฟนใหม่นะครับทุกคนก็รู้สึกว่าเราอะใส่ใจกับเขา
ครับ
อ่า
เนาะ
อืม
ใช่
แล้วก็หลายสิ่งที่เขาทำให้เราเนี่ยก็เพราะความรักจริงๆ
ใช่
เราก็เลยตอบแทนว่าอยากให้ดูแลกันแล้วก็รักกันไปอย่างนี้ไม่มีเบื่อ
อืม
คร
เลย
อ๋อเป็นครอบครัว
ับ สิ่งของที่แบบแฟนคลับชอบแบบให้ศิลปินเวลาไปทัวร์คอนเสิร์ตต่างๆ
อ่า
ของแปลกๆ อะไรแบบนี้
ครับ
เคยเลยอยากรู้ว่าพี่แพทเคยเจอของพวกนี้บ้างไหมครับ
ก็จะเป็นห้อยน้ำแดงมา
อ่าห้อยน้ำแดงนี้แปลก
อ่าเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยแฟนคลับหลายท่าน เขาไปส่องเลขอะไรที่รอบๆตัวเราเนี่ย
โอ้ย
ไม่
ไม่
<laughs>
ว่าจะเป็นเลขยอดใน
ละเขาได้
ไอ จี นะฮะเวลาไปบริจาคทำบุญอะไรพวกนี้ก็จะมีเลขยอดเงินบริจาค
หรอ
ครับ
ต่าง
ไอ้สอง
ก็
ครับ
ตัวด้านหลังอะไรอย่างนี้
อ่าสองสามตัวหรืออะไรต่างๆเนี่ย
อ่
อืม
เอาไปตีเอาไปซื้อกัน
า
อ่า
อืม
และสุดท้ายก็ถูกไดู้เงินได้ทองมา
ถ ก ก็เลยเอาน้ำแดงมาให้
อ่า
มาให้แล้วก็มีแซวเล่นว่าโอ้น่าจะเอาผ้าสามสีมาผูกพ่อ
ถวายหน่อยเออ
เอาพูดเออ
อ่า
<laughs>
แล้วตอนได้ชอบไหมพี่
ครับผม ก็แปลกใจแล้วก็ตกใจเหมือนกัน
ครับ
ว่าคืออะไรมาทราบภายหลังเหมือนกันว่าหลายคนก็โชคดีอันนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะ
อืม ครับ ครับ
ของแฟนคลับหรือของพี่คะ
ของของแฟนคลับของของ
<laughs>
<laughs>
เราไม่มีดวงด้านนี้
เออ
นะ
เออ
เออ
ครับไม่มีเลยฮะ
แต่พวกเขาก็เนาะเรื่องที่จะเสาะที่จะหาที่จะดูไง
ถูกต้อง
ครับครับ
ครับแน่นอนว่าพี่แพทมารายการเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เออ
ไม่ได้คุยกันแค่นี้แน่นอน
ค่ะ อืม
มีหลายเรื่องหลายราวที่เราอยากรู้รวมถึงอาการป่วยของพี่แพทด้วยที่หลายคนก็เป็นห่วงกันอยู่นะครับ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราเบรกกันก่อน แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาเมาท์กันต่อกับ
ได้
Z Story Z Holiday ครับ
สนับสนุนโดย ยามาฮ่าเท่านั้น รับประกัน ห้า ปีใช้ดีบอกต่อ
กลับมากันต่อนะครับกับ Z Story Z Holiday และแขกรับเชิญของเราครับ พี่แพท Power Pat นั่นเองนะครับถามพี่แพทเลยก่อนหน้านี้ก็ได้บวชตามความตั้งใจไปแล้วเรียบร้อย
ค่ะ
ใช่แล้วครับ
อืม
บวชไปกี่พรรษาครับ
ไม่ถึงพรรษาครับประมาณสิบเจ็ดสิบแปดวัน
ไม่ถึงเนาะ
ก็
เอง
สิบเจ็ดสิบแปดเอาก็เยอะนะ
เยอะ จริงๆก็เยอะ
ใช่แต่
เกือบเดือนแน่
แล้ว
แต่ก็แน่นแน่นอยู่แน่นอยู่
แน่นอยู่แล้วไปบวชที่ไหนคะพี่แพท
ที่วัดเทพศิรินทร์ครับ
อ๋อบวชวัดเทพศิรินทร์
วัดเทพศิรินทร์
ครับผม
แล้วหลังจากบวชเสร็จผ่านมาสิบกว่าวันเนี่ยสิ่งที่เราได้เรียนรู้มาเนี่ยมีอะไรบ้าง
เยอะมากๆเลยเอาเรื่องของการปฏิบัติก่อนเนาะ
ค่ะ
ก็ปฏิบัติตามกิจวัตรทุกอย่างแล้วก็
ครับ แต่จริงๆการบวชแล้วมันก็เหมือนได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นเนาะ
ใช่ตัดทาง
ใช่ใช่
ได้ทบทวนได้อะไรแบบกับตัว
โลกออกอ่ะ
ทบทวนแล้วก็หลาย
เองมาก
อืม
สิ่งหลายอย่างที่เราสงสัยอย่างเงี้ยอ่าอย่าง
ครับ
อืม
เรื่องที่ เราหาคำตอบไม่ได้อะไรแบบนี้เรา
อืม
ค่ะ
ก็ได้มีการถามไถ่ทางพระอาจารย์เนาะ
อา
ครับ
ก็ทางพระอาจารย์ให้คำตอบว่าบางอย่างเนี่ยเราเราไม่รู้
อืม
ไม่ใช่ว่าสิ่งนั้นไม่มี
อา
อ่าเหมือนกับคุณอ๋องเนี้ยเคยไปอเมริกาเคยเห็นนู่นเห็นนี่แล้วมาเล่าให้ผมฟัง
อืม ครับ อืม
อืม
นะครับ การที่ผมไม่เชื่อ
อืม
ไม่ได้หมายความว่าสิ่งนั้นไม่มี
อา
ไม่มี
อ่าอะไรแบบเนี้ย
แต่แค่เราอาจจะไม่ได้สัมผัส
แบบนี้
เราไม่ได้ไปเห็นด้วยตัว
เฉย
ต้องถูก
เองมีคนเคยไป
ๆอืม
ต้อง
เคยเห็นจริงมาเล่าให้ฟังที่
ซึ่งก็ได้ไปเรียนรู้มา
ใช่
ใช่ครับผม
นะครับ หลังจากบวชก็ได้ออกมาทำในสิ่งที่รัก อย่างออกซิงเกิล
ค่ะ
ซิงเกิลนี่ออกไปแล้วกี่ซิงเกิลครับตอนนี้
โอ้โหเยอะมากเลยครับไล่มาเลยนะต้องคำสาปเนาะ
อืม
อา
สำออยสิ่งสมมุติล่าสุดจะมีฤดูฝันมีเพลงที่แต่งให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ในช่วงโควิดก็เพลงพลัง
อืม ครับ อือ
แล้ว
อืม
ฮึ
ก็เพลง cover อีกโอ้โหเต็มไปหมดเลย
เยอะมากเลยเนาะ
น่าจะร่วมร่วมสิบแล้วมั้งครับ
เยอะ
ซิงเกิลใหม่น่าจะหกนะ cover ไปอี่ก
ใช
สี่ห้า เพลงอีกอย่าง
ๆ ก็คือมี
ใช่
เงี้ยก็เป็นสิบ
มีให้แบบ
เป็น
แหละ
แฟน ๆไม่ต้องคิดถึงกัน
สิบ
ใช
มาก คือมีผลงานให้ได้ดูเรื่อย
่
ๆ แล้วนอกจากตัวเพลงเอง
ใช่ครับ ครับผม
ทำยูทูบด้วยเหรอคะพี่แพท
ทำช่อง YouTube ด้วยเป็นอะไรที่เป็นงานใหม่สำหรับเราเนาะ
อา
ชื่อช่องอะไรครับ
ค่ะ
Power Pat Official Channel
นี
อาในนั้นมี
อ่า
ในนั้น่มีอะไรบ้างคะพี่
มีหลายรายการนะครับผมรายการ
อ้อ
Tab Revolve นี่เป็นรายการพูดคุยเนื้อหาสาระต่างๆและที่นำเสนออย่างยิ่งเลยคือรายการ
ครับ
Daddy D-Day นะฮะ
เออ
อุ๊ย
เป็นรายการพากินพาเที่ยว
อ
ครับ
พาทุกคนออกไปข้างนอก
า เป็นสไตล์ของพี่แพทอา
ใช่ สบายๆไปตลาดไปหาของกินอร่อยอร่อยไปที่เที่ยวที่แบบทุกคนสามารถที่จะพาครอบครัว
อืม
ไปได
ไปตามได
ไป้ตามได้แล้วไม่ต้องใช้เงินเยอะ
้
ค่ะ
อ่าอันนี้คืออีกหนึ่งรายการและอีกรายการนึงก็คือ
ครับอืม
เออ
รายการ Living Life นะครับเป็นรายการที่เพิ่งเกิดขึ้นมา
ครับ
ค่ะ
เป็นไลฟ์สด
เกี่ยว
อา
พูดคุยเล่นดนตรี
กับอะไร อ๋อ เล่นดนตร
มีแขกรับีเชิญมาบ้างพูดอ่าเขาเรียกว่าโต้ตอบ
อืม ครับ
กับแฟนคลับ
อือฮึ
อ่าสดๆ
ก็คือมันเป็นไลฟ์สดปุ๊บมันก็จะได้อ่านข้อความกันไปด้วยไง
ใช่ใช่
ใครอยากคุยกับพี่แพท
ให้ให้แฟนคลับได้หายคิดถึงได้เหมือนกับ
อา
ครับ
ใกล้ชิดเราอยู่เรื่อยๆ
อืม
อื
แล้วมีทำห้องซ้อมดนตรีด้วยเหรอพี่
ม ๆ เออ
ใช่ทำห้องซ้อมดนตรีก็ทำเป็นที่สำหรับไลฟ์สดด้วย
ค่ะ
ครับ
เป็นห้องซ้อมดนตรีด้วยนะครับก็ทำเองทั้งหมดตั้งแต่
อืม
ปูพรมมาเอางี้ดีกว่า
ครับ ทำเป็นห้องซ้อมดนตรีแล้วก็คือเปิดบริษัทของตัวเองด้วย
ใช่ชื่อบริษัทมาดูมาฟังจำกัด
อืม
มาดูมาฟัง
ค่ะ
ใช่
จำกัด
ทำอะไรบ้าง
เรียกแขกไงมาดูมาฟัง
อ
อา
ทำเกี่ยวกับ
า
production ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ครับ
ภาพเป็นเสียงนะครับรับแต่งเพลงแล้วก็ทำมิวสิกวิดีโอด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ล่าสุดนี้ที่เห็นไปก็มีเพลงของ
เออ
Power Pat ก็เพลงสำออย
อืม
ศูนย์สองจุดสองสองนาฬิกานะ
อืม
อ
ครับก็
ครับ
า
ทำจากบริษัทเรา
ก็เป็นผลงานของเรา ก็คือทำเป็นแบบบริษัทสื่อครบวงจร
จริงจังจริงจังเลย
ใช่ในส่วนไหนที่พอทำเองได้ก็ทำแต่ถ้าสเกลเยอะขึ้นเราจะมีทีม support
เรามีเพื่อน เออเรามี
ครับ
มีเพื่อนมีทีม
เพื่อนๆกัน
support
พี่
อืม
ในด้านต่างๆครับ
แพท พี่แพท project เยอะมาก
โหเยอะครับ
พี่แพท พี่แพททำงานเยอะมาก
หนึ่งอย่างที่พี่แพทยังทำอยู่เสมอเลยก็คือมีคนเชิญไปเป็นวิทยากร
เหรอคะ?
โอ้อันนี้อันนี้ตอนนี้เป็น
ฮอตมากเลย
งานงานที่ชุกมาก
เออ
นะครับคือหลายหน่วยงานหลายองค์กรเห็นถึงประสบการณ์ชีวิตของเราที่ผ่านมาแล้วก็
ครับ
อืม
เห็นถึงสิ่งที่เราได้ตกตะกอนแล้วก็
อืม
อืม
เกิดข้อคิดอะไรต่างๆ
อืม ๆ
ก็ เชิญเราไปเป็นวิทยากรในการถ่ายทอดความรู้นะครับถ่ายทอดประสบการณ์
ครับ
อืม
พร้อมทั้งให้ข้อคิดรวมถึงตอบคำถามให้คำปรึกษาแล้วการ
อืม
อืม
บรรยายของเราเนี่ยไม่ได้ไปบรรยายเปล่าๆให้น่าเบื่อให้ง่วง
อืม
อืม
เรามีเพลงไปเล่นให้ฟังด้วย
นี่
อ่านี่ไง
อ่า
เรียกว่าครบ ครบเลย
ครบรถครบรถ
โอ้ พอเห็นพี่แพทอะออกไปเดินทางมีการพูดคุยกับหลาย ๆ กลุ่มที่ไป เป็นที่ปรึกษาแบบนี้
ครับ
วิทยากร
วิทยากร ทำให้มีคนเริ่มสังเกตบอกว่า เอ๊ะ จริงๆ Power Pat มีสี่คนแ
เออ
อืม
ต่ทำไมหลังๆอะเจอแค่พี่แพทกับพี่เจี๊ยบ
คือสองคน
อ๋อสองคน
แล้วอีกสองคนอะไปไหนไปไหน
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับเมื่อช่วงที่ผมออกมาเนี่ยวง Power Pat เนี่ยคือเป็นการกลับมารวมเฉพาะกิจ
อืม
รวมกันเฉพาะกิจ
เพราะว่าเพราะว่าช่วงนั้นนะเป็นช่วงโควิด
อื
ครับ
ม
เพื่อนที่เหลือเนี่ยคือเขามีธุรกิจส่วนตัวแล้วก็มีงานประจำ
มีงานของตัว
อ่
ของเขาอยู่
เอง
ในช่วง
า
อืม
โควิดก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ตามปกติ
ค่ะ
ครับ
ก็เลยมีเวลาที่จะกลับมารวมกัน
กลับมารวมกันอ๋
อืม
ส่วนเจี๊ยบเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยเขาก็ได้ลาออกจากการเป็นครูสอนกลอง
อ
อ่า
เพื่อมาช่วยงานผม
ครับ
นะครับพอตอนนี้ตอนนี้ประเทศเริ่มเปิด
อ๋อ ค่ะ
นะครับคุณฟ้าเขากลับไปทำทัวร์ไปเดินสายรอบโลกอะไร
อ๋อกลับไปทำงานตัว
อ่
ของเขา
เอง อ่
นะครับผม
า
า
แต่ละคนก็มีภาระหน้าที่
กลับไปทำงานหน้าที่ของตัวเองใช้คำนี้
ใช่ ส่วนเจี๊ยบเนี่ย อยู่กับผม
เพราะเขา
ครับ
เพราะพอลาออกแล้วเขาไม่มีอาชีพเป็น
ลาออกมาตั้งแต่ตอนนั้น
<laughs> มีอาชีพหลักแล้วตอนนี้อ่าถ้าโอกาสหน้านะครับผมแต่ละคนว่างตรงกันก็มีโอกาส
ครับ
ก็จะได้เจอกันสี่คน
ได้เห็น ใช
อ่านแน่นอน
่
อ่ะ
เดี๋ยวได้เจอได้เจอไม่ได้แตกคอกันแต่อย่างไรจ้า
ถูกต้องเออ
เรามาคุยกับพี่แพทเรื่องสุขภาพกันบ้างดีกว่า เพราะถ้าเกิดย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เนี่ย
จ้ะ อืมอืม
รู้มาว่าพี่แพทได้เข้าทำการรับการผ่าตัดใหญ่
ค่ะ
ใช่
บริเวณกระดูกคอมา
อืม
ตอนนั้นย้อนกลับไปมันเกิดอะไรขึ้นครับพี่
คือผมป่วยเป็นโรคหมอนรองกระดูกคอกดทับเส้นประสาทกระดูกคอเนี่ยผิดรูป
ครับ
อืม
มีบางคู่ที่หล่นมาชิดกันคุณหมอก็บอกว่าน่าจะเป็นโรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อม
อืม ครับ
อืม
แล้วหมอนรองกระดูกคอก็เลยกระดูกคอก็เลยหล่นมาทับกันไม่ดีแล้วอาการไม่ดีปล่อยไปเนี่ยอาจจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้
มากด อืม
อุ้ย ซึ่งเราสันนิษฐานไหมพี่มันเกิดจากอะไร
ผมก็งงว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
อืม
เออ
คุณหมอบอ
อืม
กว่าอาการแบบนี้เนี่ยเกิดจากการที่ใช้คอก้มเงยหรือก้มๆเงยๆเป็นเวลานานๆร่วมระยะเวลาเป็นสิบกว่าปีแล้ว
แล้วเรานึกออกไหมว่าเราทำอะไร
ผมก็นึกย้อนไปผมเพิ่งออกจากเรือนจำมาได้ปีเดียวปี
เออ
เออ
กว่าๆมันก็ต้องเป็นช่วงระยะเวลาที่อยู่
อยู่ใน
ที่เรา
ในเรือน
เรือนจ
อยู่ในนั้น
จำเกือบสิบเจ็ด
ำ
อ่า
ปีนะครับผมก็เลยคิดว่ากิจกรรมอะไรที่ทำให้เราก้มๆเงยๆหรือ
อืม
เออ
ก้มนานๆเงยนานๆก็น่าจะเป็นการเขียนรูปหรือการวาดรูปก้มๆเงยๆจุ่มสีเขียนดูแบบ
อยู่ไปทั้งวันอ่ะ เวลามันเลย
อืม
อยู่เป็นบางทีเป็นสิบชั่วโมง
ไป
มัน
อ่ะ
เออเออ
เพลินเนาะ มัน
ใช่มัน
เออ
เพลินอืม
เพลินมันเพลินก็เลยต้องเข้ารับการผ่าตัดเมื่อ
อืม
ครับ
ต้นปีที่ผ่านมา
แล้วหลังจากผ่าตัดเป็นไงบ้างพี่
เออ
หลังจากผ่าตัดก็ปกติ
ดีขึ้น
ดีขึ้นแต่ต้องระมัดระวังเพราะว่า ก็ยังมีอีกบางคู่ที่เริ่มเสื่อมแล้วต
อ่
เขา
า
า
เริ่มตกตกอ่า
มวัย ใช่เริ่มแล้วคุณหมอก็เลยบอกว่าอย่าไปทำพฤติกรรมซ้ำๆอีก
ค่ะ
เดี๋ยวป่วยแล้วจะต้องมาผ่าตัดอีกแบบนี้ครับ
อืม อืม
ซึ่งแน่นอนว่ายังมีอีกหนึ่งเรื่อง เพราะว่าเมื่อครั้งที่แล้วที่พี่แพทเพิ่งออกมาใหม่ๆ แล้วมาที่รายการเรา
มารายการเรา
เขาลั่นเอาไว้ว่าเขาจะขอโฟกัส
อืม
แต่เรื่องของงานและครอบครัว
เออ
ยังไม่มีสาวๆมาเข้าแวะในจิตในใจในชีวิตเลย
ซึ่งอันนี้คือตอนนั้นนะ
ตอนนั้นตอนนั้นเราก็เลยอยากจะอัปเดตนิดนึงว่า แล้วตอนนี้
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเสียงเราอ่ะเป็นไร
ฮะ มันเส้น
เออ
มันตีบ
อ๋อโอเค
มันตีบมันก็เลยสูงขึ้นนิดนึงว่า แล้วตอนนี้อะค่ะ หัวใจของพี่แพทนี่เป็นยังไง
เออมันยังไง
เอ่อถ้าเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงผู้ชายอะไรแบบนี้ก็ยังไม่มีหรอกครับแบบนั้นเพราะ
อ่า
อืม
ว่าอย่างที่หลายคนทราบว่าผมเองก็ยังสนุก
อืม
กับงานกับชีวิตอะไรที่เราเพิ่งกลับมา
อืม อืม
อืม
มีหลายอย่างที่เราอยากจะทำเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังไม่ได้มีเวลาคิดตรงนี้
อืม อืม อืม
บวกกับครอบครัวก็ไม่ได้รีบอะไรอะไร
แต่เขาบอกแม่พี่คือห่วงเรื่องนี้มาก
ก็ทุกคนนะฮะในครอบครัวก็ห่วงมาก
ห่วงว่า
ก็ยังไม่อยากให้รีบมี
อ๋
อ๋อนึกว่าแม่บอกว่า
ใคร
อ
เออ อยากให้มีใครมาดูแล
เอ อนึกว่าห่วงว่าทำไมไม่มีสักทีอย่างนี้ไงแล้วเรามีสเปคไหมล่ะ
แต่ว่าแบบ เออ
สเปคเหรอจริงๆแล้วกว้างๆมากกว่า
ยังไงบ้าง
ผมว่าอาจจะชอบคนที่เขาดูจิตใจดีดูเรียบร้อยมีความ
สูงผอมเตี้ยดำขาวยังไง
ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ติดเรื่องภายนอกเท่าไหร่เพราะว่าผู้หญิงแต่ละคนเขาก็มีความน่ารักมีเสน่ห์แตกต่างกันไป
ได้หมดทุกอย่างอืม อ่า
แสดงว่าอันนี้ต้องเป็นคนแบบรู้จักก่อนแหละ
เนาะ
ถูกต้อง
ใช่ใช่ลอง
ต้องต้องแบบต้องต้อง
ศึกษา
คุย
รู้จักก่อน
นิสัย
ได้คุยได้อะไรกัน
คง คงไม่ได้แบบว่าเจอปุ๊บจีบเลยอะไรอย่างเงี้ยน่าจะไม่ใช่ส่ไตล์อ่ะ
ใช อืมนะครับสุดท้ายวันนี้ฝากผลงานทุกผลงานหน่อยครับพี่แพทครับ
เออ
ก็ฝากทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นซิงเกิลต่างๆนะครับทางช่อง YouTube นะครับ Power Pat Official Channel ก็มีรายการแล้วก็มีเพลงเพราะๆนะครับฝากไปกดไลค์นะครับกด
อืม
follow เยอะๆ
ค่ะ
อ่า
แล้วจะ ไอ จี ด้วยตอนนี้ล่าสุดมี TikTok ด้วยนะฮะ
นี่
อืม
Pat underscore Power Pat นะครับอย่าลืมติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆนะครับ
อืม นี่คือความน่ารักของพี่แพท Power Pat นะคะวันนี้ก็สละเวลามาเป็นเกียรติเป็นแขกให้กับรายการ
ใช่น่ารักตลอดครับ
Z Story Z Holiday ของเราขอบคุณพี่แพท Power Pat ด้วยค่ะ
ครับยินดีมากครับ
ขอบคุณครับพี่แพท
ส่วนช่วงหน้าเรามีแขกรับเชิญอีกหนึ่งคน ที่จะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับความสำเร็จจากการเรียนคอร์สออนไลน์ อยากรู้ว่าเป็นใคร เดี๋ยวกลับมาเจอกันใน Z Story Z Holiday ครับ
สนับสนุนโดย เซอร์เทนตี้
กลับมาเมาส์กันต่อนะครับกับ Z Story Z Holiday ครับเบรกนี้เนี่ยเรามีแขกรับเชิญหนึ่งท่านครับที่ต้องบอกว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จกับการทำธุรกิจออนไลน์มากๆเลยเดี๋ยวไปคุยกับเขากันครับอาจารย์วินอัศวินออนไลน์ครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ครั
ค่ะไม่เจออาจารย์
ับสวัสดีคร
บ
มาพักหันึ่งเลยนะ
บใช่ครับ
จริงๆ
วันนี้โอกาสได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
แต่อาจารย์ยังสดใสเหมือนเดิม
ใช่ครับ
จริง
ก็ต้อง
ออร่าจับเหมือนเดิม
สองพิธีกรเดี๋ยวสดใสคู่สู้ไม่ได้ครับ
โอ้โหต้อง
ต้องต้องมาสู้เหรอ
ใช่ต้องมาสู้ครับ
ต้องต้องมาสู้กัน ต้องมาสู้กันวันนี้เออ
เอาได้สิ ขอถามอาจารย์ก่อนเลยแบบนี้ครับอาจารย์วินจ๋า
ค่ะ
ในภาวะที่เกิดวิกฤตโควิดแบบนี้เนี่ยเศรษฐกิจแน่นอนมัน
อืม รุมเร้า
ถดถอยมากเนาะ
ครับผม
ธุรกิจออนไลน์รับผลกระทบยังไงบ้างครับ
อืม
แน่นอนเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่รับผลกระทบเหมือนกันครับ
ค่ะ
แต่เป็นผลกระทบในเชิงบวกครับ
หรอ
หรอ
ใช่ครับ <laughs> ทุกคนดูตกใจมาก
แบบ พอพอทุกคนแบบผลกระทบ พอคำว่าผลกระทบมันไม่น่ามีบวกไง
มันบวก
ทำไม
อาจารย์
ครับ
มันสวนทางกับธุรกิจ
ถูกต้อง
เออ
อื่นล่ะ
ครับ ถ้าย้อนกลับไปในช่วงโควิดที่ผ่านมาครับ
ค่ะ
เป็นธุรกิจเดียวเลยครับที่ผมมองว่าเป็นผลกระทบในเชิงบวก เพราะว่าคนหลายคนย้ายแพลตฟอร์มมาอยู่บนโลกออนไลน์แล้ว
จ้ะ
กลายเป็นว่าตลาดนี้ใหญ่ขึ้นโตขึ้น
อืม
แล้วก็มีกำลังในการซื้อที่สูงมากขึ้นครับ
อ่าซึ่งอาจารย์วินเนี่ยเป็นหนึ่งคนที่ฝ่าฟันอุปสรรคเกี่ยวกับการทำธุรกิจมาจนมาเจอธุรกิจออนไลน์
ครับ
ถูกต้องครับ
บอกเคล็ดลับให้หน่อยได้ไหมว่าทำไมเราถึงได้ประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้
จริงๆต้องเริ่มจากการเขาเรียกว่าตัวเองเจอวิกฤตก่อนนะครับย้อนกลับไปในวันนี้เมื่อประมาณ
ค่ะ
สองสาม ปีที่แล้วครับเขาเรียกว่าถึงขั้นโดนจดหมายจากกรมบังคับคดีให้
อืม โอ
อืม
บ้านขายทอดตลาด
้
เพราะนั้นมันเหมือนรู้สึกเหมือนเราทางตันแล้วอะครับ
อืม
ก็เลยรีบมองหาโอกาส
อืม
โชคดีมาเจอการทำออนไลน์ ก็เลยเริ่มเข้ามาศึกษาหาความรู้
ค่ะ อืม
เรียนไปเรื่อยๆครับ สามสองปีที่ผ่านมาตอนนี้เริ่มมีผลลัพธ์จริงที่พิสูจน์ได้
ค่ะ
ครับ
กลายมามีกำไรครับ มีเงินกำไรมากพอจนเอาเงินกำไรเนี่ยไปซื้อบ้านหลังที่ขายตลาดกลับมา
อืม
กลับมาได้แล้ว
คืนสู่แม่ได้เรียบร้อยใช่แล้ว
อืม
อุ๊ย
ก็ได้กำไรต่อเดือน เจ็ดถึงแปด หลักเรียบร้อยแล้ว ที่สำคัญยังมีรถ
อืม
Lamborghini ขับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นี
อื่
แน
ม
สาร่ฝันใครหลายคนนะแลมโบนะ
อ่าพอเรามีผลลัพธ์อย่างนี้ครับ ก็เลยเริ่มผันตัวเองมาเป็นครูเป็นอาจารย์ส่ง
ค่ะ
ครับ
ต่อความรู้ ตอนนี้สอนลูกศิษย์มา สองร้อยเจ็ดสิบ รุ่นครับ
เยอะมาก
ครับ
รุ่นหนึ่ง
สองร้อยเจ็ดสิบ รุ่นนะ
รุ่นหนึ่ง หนึ่งพัน ถึง สามพัน คน แสดงว่าผมสอนลูกศิษย์มาไม่ต่ำกว่า ห้าแสน คนแล้วครับ
โอ้โห
ใช่เยอะมากๆเลยนะครับ
เยอะมาก ใช่
แล้วคอร์สนี้เหมาะกับใครบ้างครับ
อืม
จริงๆเหมาะกับทุกคนเลยครับที่กำลังมองหาโอกาสนะครับ
ค่ะ
ผมเองเนี่ยก็เลยรวบรวมมาเป็นหนังสือครับอืมใช่
อ๋อเหรอหนังสือมีอะไรบ้างคะในนี้
วันนี้มาตีพิมพ์เป็นหนังสือครับ เพราะสอนลูกศิษย์มาหลายแสนคน จนลูกศิษย์หลายคนมี
ค่ะค่ะ
feedback ว่าอาจารย์ตีพิมพ์เป็นหนังสือได้ไหม เพราะว่าบางคนเนี่ยตามไม่ทัน
เขาเก็บไว้กลับไป
อืม
ใช
อ่านได้
่ ก็เลยออกมาเป็นหนังสือสูตรลับยิง ad เงินล้านเล่มนี้ครับ เป็นสามสิบเอ็ด
ครับ
บทเรียนครับ ที่โรงเรียนอื่นไม่มีสอน แต่
ค่ะ
วันนี้ย่นย่อการเรียนรู้จาก หนึ่ง ปีเหลือเพียงแค่หนังสือเล่มเดียวครับ
โอ้จริงเหรอคะ
ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับจะมีตั้งแต่เรื่องของการสร้างเพจ เรื่องของการยิง
ค่ะ
ad การเขียนแคปชั่น
อืม
การทำคอนเทนต์ต่างๆและประเด็นสำคัญเลยคือในหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะเป็นภาพสีและข้อความประกอบเลยแบบนี้
อืม ค่ะ ปริ้นสี
ว้
เลย ใ
เข้า
าว
ช
ใจง่ายคือเหมือนจับมือคุณทำเลย
่ ถูกต้องใช่ เหมือนมีอาจารย์วินสวินออนไลน์ไปนั่งอยู่ข้างๆบ้านคุณ นั่งข้างๆข้างๆคุณ
โอ้
แล้วก็เปิดคอมทำพร้อมกันไปเลย
อ่
ครับ
อ่าแบบนี้คุณไม่มีทางทำผิดแน่นอนครับ
า
เขาเรียกว่า
อืม
ค่ะ
ย่นย่อระยะเวลาการเรียนรู้ไม่ต้องลองผิดแล้ว ลองถูกอย่างเดียว
นี่เลย
ครบอยู่ในเล่มเดียว
นี่ อยู่
ครบ
เลยถูกไหมคะ
ในเล่มเดียวเลยครับ
เลย
เล่มนี้ประมาณเกือบสองร้อยหน้า
นี่ไง
ครับ
อ๋อ
สามารถทำได้ง่ายๆเลย
นอกจากนี้ นอกจากหนังสือแล้วยังมีอะไรอีกคะ
ยังมีหนังสืออีกเล่มหนึ่ง
อ่า อีกเล่มหนึ่งคือเกี่ยวกับ
นี่
อีกเล่มหนึ่งสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่เป็นมือเก่าหรือมือเก๋าบางคนอยากยิง
อะไรคะ ค่ะ
ad แต่หากลุ่มเป้าหมายไม่เจออ่าวันนี้ครับเลยรวบรวมเขาเรียกว่า
อืม
keyword กลุ่มเป้าหมายมากกว่า สามพันหกร้อย คำ
ค่ะ
ขายของออนไลน์ในหมวดหมู่ไหนก็แล้วแต่ในโลกใบนี้เลยครับ
อาอ่า
ผมจะรวบรวมให้เรียบร้อยแล้วเอาเป็นว่าจะยิง
เออ
ad ปุ๊บเปิดหน้าเลยครับคุณขายอะไรแล้วคุณก็เลือกตามนี้เลย
เออ แล้วถ้าอยากได้ต้องทำยังไง
ราคาจริงๆเล่มนี้ราคาหกร้อยเก้าสิบบาท
ค่ะ
เล่มละหกร้อยเก้าสิบเนาะจริงๆก็คือหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ
ก็ต้องให้ค่าพิมพ์สีด้วย
ใช่จริงๆถ่ายเอกสารก็ไม่ได้แล้วครับ
โอ้ ค่ะ
พอครับแต่วันนี้มารายการ Z Story Z Holiday ทั้งทีพูดราคาแบบนี้ไม่น่ารักแน่นอนนะครับดังนั้นขออนุญาตจัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยแล้วกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
ราคาพิเศษครับโปรโมชั่นหนึ่งแถมสองครับราคาเพียงแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
หรอ หนึ่งแถมสองคือแถมอะไรบ้างหนึ่งแถมสอง
หนึ่งเล่มคือเล่มนี้สูตรลับยิง
ค่ะ
ad เงินล้านสามสิบเอ็ดบทเรียนที่โรงเรียนไม่มีสอนแถมหนึ่งเล่มคือชีตรวม
ค่ะ
keyword มากกว่า สามพันหกร้อย คำและแถมอีกหนึ่งคอร์สเรียนครับสามวันสามวิชาเรียน
อ่า อ๋อ
อืม
สร้างเพจกับผม
อ่า
ครับ
เรียนยิง ad กับผมและเรียนขายของอะไรกับผมพูดง่ายๆว่าเอาหนังสือไปแล้วเอาหนังสือมาเปิดเรียนออนไลน์พร้อมกันกับ
อ่า
อ่
ผม
โอ้โห
อ่าจะได้เข้าใจแบบ
า
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ก็ยังน่ารักไม่พอสำหรับแฟนๆรายการ
ถูกต้อง
Z Story Z Holiday
มีน่ารักกว่านี้อีกเหรอจ๊ะ
มีน่ารักกว่านี้ไหมคะ
มีน่ารักกว่านี้ครับ
นี่ไงเห็นไหมอาจารย์วินมาทั้งทีต้องมีน่ารักกว่านี้จ้า
สองร้อยเก้าสิบเก้าที่ผมพูดไปเป็นโปรโมชั่นหนึ่งแถมสองเนี่ยผมขอจำกัดจำนวนก่อนหนึ่งร้อยสายแรก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ่า
ติดต่อได้ที่ไหนบ้าง
ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอดครับ แอทวินเก้าสิบแปดครับมีเครื่องหมาย at sign นะครับ
ค่ะ
ดับเบิลยู ไอ เอ็น เก้าสิบแปดหรือโทรตรงตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า สอง แปด เก้า สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า สอง แปด เก้า สอง ราคาพิเศษสองร้อยเก้าสิบเก้าโปรโมชั่นหนึ่งแถมสองพิเศษจำกัดจำนวนเพียงแค่หนึ่งร้อยสายแรกเท่านั้นนะครับ
อาจารย์แล้วอยากรู้ว่าสามวันสามวิชาที่เข้าไปเรียนกับอาจารย์เนี่ยที่อาจารย์ให้มีอะไรบ้าง
มีเรียนในเรื่องของการสร้างเพจ
ค่ะ
นะครับในเรื่องของการยิง
ครับ
ad โฆษณาและเรื่องของการขายออนไลน์สร้างกำไรแบบยั่งยืน
อ่า อ่
อืม
พูดง่ายว่าเป็นบทเรียนที่อยู่ในหนังสือทั้งสองเล่ม
า ค่ะ
ครับ
แต่ว่าไปเรียนสดกับผมบนโลกออนไลน์อีกทีหนึ่ง
อ่า
อ่าควบคู่กันไป
แล้วเวลาเรียนเนี่ยเขาเรียนกันเวลาไหนยังไงคนทำงานประจำเรียนได้ไหม
เรียนกันเวลากลางคืนครับทุ่มถึง
อ่า
อืม
ทุ่มถึงสามทุ่ม
ค่ะ
ครับ
อ่าในหนึ่งเดือนจะมีหลายรุ่นเลยคุณก็จะสามารถเลือกเรียนได้ว่าคุณจะเรียนรุ่นไหน
อืม เอาเวลาที่คุณสะดวกได้เลยหลัง
ถูกต้อง
อาจารย์วินแต่มีคนยังไม่กล้าเรียนนะตอนนี้นะ
จากงานประจำ
ยังไม่กล้าสมัครเลย
จริงๆ
มีอะไรอยากบอกเขาไหมครับ
จริงๆแล้วเคล็ดลับความสำเร็จของผมครับมีคำอยู่สามคำคำนั้นคือคำว่าเรียนรู้แล้วก็รวยครับเราอยากประสบความสำเร็จอยากร่ำอยากรวยแน่นอนครับแต่วันนี้เราต้องผ่านสองคำแรกให้ก่อนวันนี้การเรียนรู้ของผมผมได้ย่นย่อมาเหลือเป็นหนังสือเพียงแค่เล่มเดียวครับ
อืม ค่ะ อ่า อืม ค่ะ
นี่ลองเปิดโอกาสตัวเราเองครับเข้ามาเรียนในสิ่งที่เราไม่เคยเรียน
อืม
เข้ามารู้ในสิ่งที่เราไม่เคยรู้และเราจะได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่เราไม่เคยได้ครับยินดีเป็นครูเป็นอาจารย์จับมือทำจับมือสอนแนะนำจนคุณประสบความสำเร็จแน่นอนครับ
ถ้าอยากได้หนังสือเล่มนี้ต้องทำยังไงบ้างคะ
โปรโมชั่นอีกรอบหนึ่งนะครับผมเฉพาะรายการนี้เท่านั้นนะครับวันนี้เป็นโปรโมชั่นหนึ่งแถมสองครับราคาปกติ
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทเหลือเพียงแค่สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้หนังสือถึงสองเล่มด้วยกันครับเล่มแรกก็คือในเรื่องของการยิง
ค่ะ
ad สูตรลับยิง ad เงินล้านครับเล่มนี้นั่นเองนะครับสำหรับมือใหม่ที่อยากจะขายของออนไลน์และของแถมของเราครับนั่นก็คือชีตรวม
อืม
keyword มากกว่า สามพันหกร้อย คำครับเพื่อสำหรับมือเก่าหรือมือเก๋าได้ยิง ad อย่างตรงกลุ่มเป้าหมายและของแถมอีกหนึ่งอย่างครับนั่นก็คือคอร์สเรียนออนไลน์อีกสามวันสามวิชาครับสอนการสร้างเพจสอนการยิง
อืม
ad และสอนการขายของออนไลน์สร้างกำไรแบบยั่งยืนทั้งหมดทั้งมวลราคาสองร้อยเก้าสิบเก้า พิเศษจำนวนจำกัดเพียงแค่ หนึ่งร้อย สายแรกเท่านั้น คนไหนสนใจติดต่อตอนนี้ครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า สอง แปด เก้า สอง หรือ add ไลน์สแกน คิว อาร์ Code ตอนนี้ครับ แอท วิน เก้าสิบแปด มีเครื่องหมาย at sign นะครับ ดับเบิลยู ไอ เอ็น เก้าสิบแปด จำกัดจำนวนแค่ หนึ่งร้อย สายแรกเท่านั้นนะครับ
คือ หนึ่ง แถมถึง สอง ใน
ใช่ครับ
ถูกต้อง
ราคาแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เฉพาะในรายการนี้และ หนึ่งร้อย คนแรกเท่านั้น เพราะฉะนั้น add ไปเลยค่ะที่ ไลน์ แอท วิน เก้าสิบแปดหรือศูนย์
ถูกต้องครับ
เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า สอง แปด เก้า สอง นั่นเองจ้า
ใช่แล้วนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆกับอาจารย์วินคร
ขอบคุณค่ะอาจา
สวัสดีครั
ับ
บขอบคุณครับ
รย์
หมดเวลาแล้วนะครับ กลับมาเจอกันใหม่แบบนี้ได้นะครับ ทุกวันเสาร์ สิบโมงครึ่งทาง AMARINTV เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ กับ Z Story Z Holiday วันนี้เราทั้ง สาม คนลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่จ้า นี่
Amarin Tiwi.